ถ้าเอยังอยากเป็นแฟนกับเราอ่ะ ห้ามบอกใครทั้งนั้น ไม่งั้นเราเลิกคบจริงๆด้วย ถ้าแฟนคลับฉันหายนะ โอกาสที่ฉันจะได้เป็นดาวคณะนิเทศมันก็จะหมดไป ยังไงแกก็ต้องช่วยปิดเรื่องฉันกับเอให้เป็นความลับ
เพื่อนๆอ่ะเลือกให้เราเป็นเดือนสาขาวิทยุโทรทัศน์ด้วย
แต่เธอสองคนก็ดูเหมือนเป็นแฟนกันเนาะถ้าเกิดเออยากจะ in a relationship กับเราเมื่อไหร่อ่ะ ก็บอกเรานะ
แฟนคลับเยอะนักใช่ไหมเดี๋ยวจะทำให้หายไปหมดเลย หายไปไหนอะ
ขอบคุณมากนะเอที่เราอยู่กลุ่มด้วยอ่ะถ้าเกิดอาจารย์เขาให้เราอยู่12คนเหมือนเดิมเราคงไม่ต้องมารบกวนเอหรอก
อืมไม่เป็นไรหรอก อยู่ด้วยกันไม่เป็นไร
ขอบคุณมาก
หรอ เออ พูดดังๆหน่อยดิไม่ได้ยิน เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนะ เออรู้แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปคณะอ่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่ามีแฟนแล้วนี่หว่า
แฟนสวยนี่หว่า
ร้ายนี่ว่ะ ดู
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เปิดโตแล้วเหรอ กลับบ้านด้วยกันเปล่า เป็นไรอ่ะ
ไปเป็นแฟนกับเจนเหรอ
เป็นไร อุ้ย เป็นไรเนี่ยโอ้ย โอ้ย
ไป ไปออกไป
เฮ้ยเจ็บอะไรเนี่ยโอ้ย ผมก็ไม่รู้อ่ะว่าเจนมาเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ได้ไง
แกสองคนเนี่ยนะ เทคโนโลยีอ่ะมีไว้เพื่อลดปัญหา ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างปัญหา ถ้าโซเชียลเน็ตเวิร์กอ่ะทำให้พวกแกใช้ชีวิตยากขึ้น ก็เลิกใช้เถอะ
ถ้าสมมติว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรให้มันจริงใจตรงไปตรงมาเราสองคนก็ไม่ต้องมาเจอปัญหาอะไรแบบนี้หรอก
รู้แล้วน่ะเขาขอโทษ เลิกซ้ำเติมกันได้แล้ว
แล้วยังไง จะให้ฉันเปลี่ยนเป็น ซิงเกิลเหมือนเดิมหรือว่าจะให้เป็น In a Relationship with ชมพู่เอาไง